ขวา ยกมือดัก กวักมือเรียกกันได้ครับ รถบริการขายมีด
สวัสดีครับพี่น้อง ยามเช้า 2 โมงครับ
ผ้าใบกันแดดกันฝน
อาบน้ำเสร็จ แต่งตัวเสร็จกะ
โทรศัพท์ห้าง
ได้เวลาออกมาเลาะหาขายของเล่ ขายมีด ขายจอบ ขายเสียมคือเก่าล่ะพี่น้อง
ขายเลื่อย ขายบักจก ขายเสียมครับพ่อแม่พี่น้องครับ
กะมันเป็นอาชีพเนาะ จักสิไปหาแบบใด สู้บืนไปจังซี่ล่ะ สิโชคสิหมาน หรือบ่หมานกะรอเบิ่งเอาครับพี่น้อง เลาะไปนำทางจังซี่ล่ะ
มีหลายรุ่นหลายขนาดหลายสีครับ
เพิ่นเห็นเพิ่นอยากได้เพิ่นกะสิควักเอาครับพี่น้อง
ผ้าใบ หรือพ่อแม่พี่น้องมีโทรศัพท์เก่า โทรศัพท์
เดี๋ยวนี้กะประมาณ 2 โมงครับ 2 โมง 11 นาทีครับพี่น้อง
เอามีด เอาบักจก เอาเสียม เอาเลื่อยกันได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีให้แลกกันหลายอย่างหลายแนวครับ รถบริการของเฮาครับ ก็ได้นำเอาสินค้าดีมีคุณภาพหลายอย่างหลายแนว เอามาขายให้พ่อแม่พี่น้องกันครับ
เป็นหมู่บ้านนะครับ
บ่ว่าสิเป็นมีดโต้ มีดบาง
ชมเบิ่งบรรยากาศพร้อม
มีดเหล็กอะระนิก
2 โมงแดดออกจ้าเลยครับพี่น้อง
มีดพร้าถางหญ้าถางครับ ราคาเป็นกันเองครับ คุยกันได้ครับ
พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้กะเอิ้นเอาควักเอาเด้อ
สิออกมาซื้อผ้าใบครับ ไว้ถ้าไปติดตั้งกันแดดกันฝนครับ กะเอิ้นรถบริการของเฮาจอด ผ้าใบครับ ผ้าใบ มีหลายรุ่นหลายขนาดหลายสีครับ ราคาเป็นกันเองครับ
ถ่ายเบิ่งบรรยากาศยามเช้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ
ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย
ถ้าสิหมานก็ได้ขาย
ยกมือดัก กวักมือเรียกกันได้ครับ
ได้ขายไว มีคนควักครับ
มีดขายเลื่อย
แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีหลายพี่น้อง คนหาเงินกันยากครับ สิซื้อของซื้อหยังกันยากยากครับ
เก่าโทรศัพท์ห้าง เอาออกมาแลก เอามีด เอาบักจก เอาเสียมกันได้นะครับ รถบริการของเฮาครับ
หมู่บ้านครับ
ก็ได้นำเอาสินค้าดีมีคุณภาพหลายอย่างหลายแนว เอามาขายให้พ่อแม่พี่น้องกันครับ บ่ว่าสิเป็นครับ ราคาเป็นกันเองครับ คุยกันได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
บางคนเพิ่นก็ออกไป
หรือพ่อแม่พี่น้องสิออกมาซื้อผ้าใบครับ ไว้ถ้าไปติดตั้งกันแดดกันฝนครับ กะเอิ้นรถบริการของเฮาจอด ผ้าใบครับ ผ้าใบ มีหลายรุ่นหลายขนาดหลายสีครับ ราคาเป็นกันเองครับ ผ้าใบครับ ผ้าใบ ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ยกมือดัก กวักมือเรียกกันได้ครับ รถบริการ
แดดครับพี่น้อง 2 โมงอยู่เด้อครับนี่ครับ แดดคักแดดแน่พี่น้อง
ขายเสียม ผ้าใบกันแดดกันฝน รับแลกโทรศัพท์เก่า โทรศัพท์ห้าง เอาออกมาแลก เอามีด เอาบักจก เอา
เนาะ ทรงเงียบแท้เนาะ มาเด้อแม่เด้อ มาเด้อพ่อเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้มีดจอบเสียม
แล้วก็รถบริการของเฮาครับ ก็ได้นำเอาผ้าใบมาขาย มาติดตั้งกันแดดกันฝน ให้พ่อแม่พี่น้องพร้อมครับ ผ้าใบครับ ผ้าใบ มีหลายรุ่นหลายขนาดหลายสีครับ ราคาเป็นกันเองครับ ผ้าใบครับ ผ้าใบ หรือพ่อแม่พี่น้องมีโทรศัพท์เก่า โทรศัพท์ฮ้าง แท็บเล็ตเก่า แท็บเล็ตฮ้างครับ ก็เก็บเอาออกมาแลก เอามีด เอาบักจก เอาเสียม เอาเลื่อยกันได้ครับ
ยามมื้อเช้า
มีให้แลกกันหลายอย่างหลายแนวครับ รถบริการของเราครับ
2 โมง
ก็ได้นำเอาสินค้าดีมีคุณภาพหลายอย่างหลายแนว
ถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องครับ การขายของครับ มันสิเป็นแบบใดครับพี่น้อง ส่วนสิได้ขาย ส่วนเพิ่นสิเอิ้นครับ
อะละนิก บักจก เสียมเลื่อย มีดพร้าถางหญ้าถางครับ ราคาเป็นกันเองครับ คุยกันได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้องสิออกมาซื้อเอาผ้าใบครับ ไว้ถ้าไปติดตั้งกันแดดกันฝนครับ กะเอิ้นรถบริการของเฮาจอด ผ้าใบครับ ผ้าใบ มีหลายรุ่นหลายขนาดหลายสีครับ ราคาเป็นกันเองครับ ผ้าใบครับ ผ้าใบ ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ยกมือดัก กวักมือเรียกกันได้ครับ รถบริการ
ผู้เพิ่นได้ติดผ้าใบ
มีดขายเลื่อย ขายบักจก ขายเสียม ผ้าใบกันแดดกันฝน
เดี๋ยวเฮาก็มัน
รับแลกโทรศัพท์เก่า โทรศัพท์ฮ้าง เอาออกมาแลก เอามีด เอาบักจก เอาเสียม
โอ้ย แดดแต่เช้า
รถบริการของเฮาครับ ก็ได้นำเอาสินค้าดีมีคุณภาพหลายอย่างหลายแนว
บรรยากาศยามเช้า แดดออกอย่างจัง
บ่ว่าสิเป็นราคาเป็นกันเองครับ คุยกันได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ หรือพ่อแม่พี่น้องสิออกมาซื้อผ้าใบครับ ไว้ถ้าไปติดตั้งกันแดดกันฝนครับ กะเอิ้นรถบริการของเฮาจอด ผ้าใบครับ ผ้าใบ มีหลายรุ่นหลายขนาดหลายสีครับ ราคาเป็นกันเองครับ ผ้าใบครับ ผ้าใบ ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้าย ด้านขวา ยกมือดัก กวักมือเรียกกัน
ส่วนสิได้ขายเด้พี่น้อง ส่วนผู้เพิ่นที่มีอยากได้ครับ เดี๋ยวนี้มัน เศรษฐกิจมันขายของยากครับ
ผ้าใบกันแดดกันฝน รับแลกโทรศัพท์เก่า โทรศัพท์ฮ้าง เอาออกมาแลก เอามีด เอาบักจก เอาเสียมกันได้นะครับ รถบริการขายมีด ขายเลื่อย ขายบักจก ขายเสียมครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วก็รถบริการของเฮาครับ
เลาะของในซอกในซอยครับ บางมื้อก็ได้แต่ค่าน้ำมันครับ บางมื้อก็บ่ได้ครับ ช่วงนี้แฮงขายของยากครับพี่น้อง
ผ้าใบครับ ผ้าใบ มีหลายรุ่นหลายขนาดหลายสีครับ ราคาเป็นกันเองครับ ผ้าใบครับ ผ้าใบ หรือพ่อแม่พี่น้องมีโทรศัพท์
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับ บาดนี้สิได้หาเลาะขายของ เดี๋ยวสิเป็นจังใด เดี๋ยวสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ ฝากติดตามช่องต้าลิดหนุ่มบ้านนาเด้อครับพี่น้อง